มันจะบ่ดัง ก็คือเฮาไปซ้ายสุดแล้วก็ขึ้น อันเนี้ยเกียร์ 1 แต่ถ้าอ้ายยกวงแหวนขึ้นแล้วก็ไปซ้ายสุดแล้วก็ขึ้น แล้วมันจะดังสัญญาณติ๊ดๆ อ้ายลองดู
แต่ตำแหน่งมันอยู่ตี้เดียวกั๋นก่อ
บ่ คนละตี้
อ๋อ มันจะไปไก๋กว่า
เจ้า ไก๋กว่า เพราะงั้นอ้ายอยู่ลองดูก่อนก็ได้
ครับ
เจ้า ไปแล้ว บ๊ายบาย ลองรถก่อนหนึ่งรอบ คนนึกว่าจะไปเพะ มารับน้องกลับบ้านคันนี้เลย เจ้า ขอบคุณค่ะ เจ้า ไปแล้ว รถเต่ามารับน้องกลับบ้านแล้ว สนใจแบบนี้ทักมาได้นะคะ